วันนี้เรามาถ่ายรูปสวยๆกับสวนดอกไม้ที่เขาค้อค่ะทุกคน ค่าเข้าคนละ 20 บาทนะคะ
นี่ครับค่าเข้า20 บาท
ลมแรงไหมสังเกต <laughs> ลมหนาวมาแล้วจ้า
<laughs>
ถึงลมหนาวจังใดปากก็สวยนะคะ
เป็นอย่าง
เพราะใส่ลิปฟินเวอร์
<laughs> อันนี้เรามาเดือนพฤศจิกายนนะ
อันนี้คือไล่เอียงนะ
ได้
ไล่
GB
จีบีต่อมา มาใหญ่
<laughs> นี่ตรงนี้เขากำลังจะเตรียมปลูกนี่ฝั่งนี้ก็จะมีดอกไม้สะดุดรัก
ระวังสะดุด จะหนาวแค่ไหนเอารูปสวยๆไว้ก่อนค่ะขอถอดเสื้อกันเด้อ
หนาวไม่กลัวกลัวไม่สวย
หนาวไม่กลัวกลัวไม่สวยกลัวไม่ได้รูปสวยๆค่ะถ้าเขาขี่มามันสิเป็นยังไง
เอาละเอาละมาแต่ละดอก เอาใส่เสื้อก่อน
เธอว่าจักองศาเธอเขาว่า20
คือช่วงนี้ลมหนาวมา แรงมาก เมื่อเช้าเราตื่นมาก็ประมาณ20 องศาโอ้นี่ไงเขาจะมีมุมนั่งเล่นตรงนี้
ศาลาพักใจ
แต่ตอนนี้พักไม่ได้หนาวมาก
หนาวไหม
<laughs> ดูลมนี่เห็นไหมดู
หนาวอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็จะเกิดไม่นั่งบ่
มันสีสวยป่ะ
นี่หันหน้ามาทางเราเลยตรงนี้นี่เดี๋ยวไปตรงนี้ไปตรงนี้
อุ้ย
<laughs> พอเหยียบตูนมาระวังดากขาด <laughs> เฮ้ยสวยเอาทุกเม็ดเลยนะเรา
ถามว่าหนาวบ่หนาวค่ะแต่ว่าก็อยากได้รูปสวยๆก็เลยต้องถอดเสื้อก่อนสั้นสู่
สั่นสู้สั่นสู้1 2 1 2
หนาว
นี่เห็นไหมดูแค่ไอ้นี่ก็รู้แล้วแบบลมแรงมากอ่ะนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูลมมันแรงมากครับ
อุ้ย ถ้าดูกังหันลมอันนี้ใหญ่แห้งถ้าหันไปดูโคตรใหญ่เลยนี่โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ไหน เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้
อุ้ยโคตรไกลเลยเนาะ
ๆจะเป็นยังไง <laughs> อุ้ยบอกตรงนะตรงนี้น่าจะประมาณ10
โอ้ยหนาวจับใจ
กว่าองศาได้มั้งเนี่ยนี่ครับจะมีมุมถ่ายรูปนะด้านล่างนะอุ้ยตอนนี้บอกเลยจะแข็งแล้ว
อุ้ยโทษอย่าบอกจังสันสิ
<laughs> หนาวมาก
บอกอีหยังแค่
<laughs> ไม่ไอตัวแข็ง
บอกสีผ้าเปล่าเมื่อสนออุ้ยสักกับเมื่อซะสัน
<laughs> บอก เดี๋ยว <laughs> ไปอ๋อนี่มันเป็นทางเดินมาที่ไร่เขาแล้วมันถ่ายรูปสวยมากเลยตรงนี้
โอ้ยอยากไปสั่นไป
<laughs> โหตรงนี้มันแบบเจอลมเต็มๆเลยอะ
แล้วพี่เขาบอกว่าก่อนหน้าเราจะมาแดด
<laughs> ตอนนี้แบบดูฟ้าดิ
คึ้มเลย
แล้วอากาศยังยิ่งหนาวนะเอาได้ดิตรงนี้
มาถอดเสื้อ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด <laughs> อ๋อโอเคโอเคเพื่อความสวยอะแต่ทนหนาวอะไรเหลือกันสวยโอเคเดี๋ยวทนเดี๋ยวโอเคถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
โอ้ยมันสีงามบอก
<laughs> สงสารเดินหนาว <laughs> ลมโคตรแรง
โอ้ยน้ำมกแตกเลย
อุ้ยมันหนาวมากจริงดูดิดูปากผมแตกหมดแล้วเนี่ยกังหันลมเขาค้อเมื่อกี้ผม search ข้อมูลมากี่ต้นนะดาวนะ
เฮ้ย20กว่าต้น24
24แต่ไม่แน่ใจว่าเพิ่มขึ้นหรือลงไหมเขาบอก24ต้นนะครับกังหันลมที่เขาค้ออันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ฟอร์มูลามงแล้วก็สีไหลมา
เอาเธอลองเล่นดิ <laughs>
เฮ้ยเขาเรียกจังไหนเหรอเธอ
นี่ไงก็หมุนอ๋อนี่ใช้เท้าเวลาเลี้ยว
เขามาปากแตกแท้
<laughs> มันไม่วิ่งมันไม่วิ่งเหยียบตัวลงไปแล้วก็ใช้เท้านี่แล้วก็ดึงอันนั้นมาเป็นที่จับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ1 2แล้วสิไปหมด
บ่อยากให้ไปคือกัน
<laughs>
ยาน ปากแตกเลยเลือดเลย
เฮ้ยเอางี้เดี๋ยวเราลากอ่ะเธอนั่งเลยเธอนั่งเลยเธอนั่งเดี๋ยวเราลาก
ถ้าปล่อยมาก
เออปล่อยปล่อย
ลม
อ่ะคราวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เออไม่เป็นไร <laughs> จับไว้จับไว้
เอ๊ะ
จับไว้
นี่เป็นเหลนด้วยเธอนี่
แล้วก็จับแฮนด์มาดิ <laughs> เออแล้วก็เหยื่อเลี้ยวเลี้ยวเออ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 เลี้ยวมาดาวทำไมมันหนักวะ
เธอไม่สิไงหนัก
อ๋อไม่ใช่เธอต้องดันเออปล่อยปล่อย <laughs> ปล่อยเลยเออเออเห็นไหมเธอไปเบรกไว้ <laughs> ใช่ไหมเขาเล่นอย่างนี้ไหม
เขาเล่น
เอาเลี้ยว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 เออ
ไม่บอกว่า
เออนั่นแหละนั่นคือเบรกเออถ้าเธอหยานเธอดึงมาเลยอ่ะปล่อยลงปล่อยลงเอาสิละเอาเบรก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  <laughs> เอาลงก่อนลงก่อน
ถ้าเล่น
มาเดี๋ยวเขาสิเล่นให้เบิ้ง
เขาหยาดปากแตกเขาบอกกล้าเลย
เอามานี่มานี่ไปแล้วดาวเออ ไปแล้ว เบรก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 เกือบได้ผัวไปแล้วดาวกังหันลมโคตรใหญ่
ใหญ่แห้งแหมดูมันหมุนติล่ะ
นี่ครับ ใครมาเขาค้อห้ามพลาดที่นี่เลยนะครับ ทุ่งกังหันลม
คือที่นี่นะมีมุมถ่ายรูปเยอะค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็เราถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะทริปนี้
อ่ะ
ใครอยากมาท้าลมหนาวมาได้เลยเขาค้อค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะเฮาสิไปกินข้าวต่อเฮาอยากกินหมูกระทะบ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อ